โลวัสกายอยู่ผมเช Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ที่เพื่อนๆเห็นอยู่คืออะไรครับผมจะมาบอกข่าวอะไรหรือเปล่า Bon Ball จะมาพูดถึงอะไรหรือเปล่ากิจกรรมสุ่มแรงลาย skin หรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่นะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงการขายเรือลด 50% ซึ่งหมายความว่าอาจจะเป็นวันนี้เวลาบ่าย 3หรือประกาศขายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้มีขายเรือแน่นอนเพราะเขาประกาศวันที่ 28 นะครับโอเคเรามาพูดถึงเรือที่ลดกันก่อนเลยผมขออนุญาตแยกเป็น tier 2กันเลยนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับใครรอสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะขายเรือตั้งแต่วันที่ 28 เวลา 15 นาฬิกาถึงวันที่ 8 เวลา 11 นาฬิกาหรือว่าถ้าเป็นเวลาของประเทศไทยก็คืออยู่ 18 นาฬิกานะครับซึ่งหมายความว่าบ่าย 3 ของวันนี้จะมีการประกาศขายเรือทองนั่นเองไปดูเรือ tier 2บ้างว่าลดราคามีลำไหนราคาเท่าไหร่บ้างไปดูกันฮะลำแรกเป็นเรือฟรีเกตสะเทือนน้ำสะเทือนบกสะเทือนอากาศโอ้โหถล่มทลายทะลวงมากแต่ก่อนนะฮะเพราะว่ามันเอาไปยิงไปแย่งแชมเปี้ยนมาแล้วนะครับสำหรับผมเอาไปเล่นแข่งทัวร์นาเมนต์นั่นเองเจ้านี่เป็น CN Type 053 H จิวเจียงสำหรับจิวเจียงเนี่ยนะครับเป็นเรือฟรีเกตที่เอาง่ายๆว่าพลังทำลายล้างสูงมากถูกดัดแปลงเป็นเรือสนับสนุนการยิงจรวดหลายลำกล้องด้วยนะครับ ในเกม Modern Warship เจ้านี่มีปืน 2 กระบอกปืนระเบิด 2 กระบอกแล้วก็ปืนระเบิดที่ติดกับลำเรือไม่สามารถเปลี่ยนได้อีก 5 กระบอกซึ่งผมบอกเลยว่าพลังทำลายล้างสูงแน่นอนสำหรับอันนี้สำหรับเจ้านี่ราคา 5,000 ทองใครอยากได้ลดเหลือ 2,500 ทองเอาไหมครับเอาไหมครับเอาครับแล้วก็สำหรับเจ้านี่ FS X Win 4,000 นะครับผมไม่แน่ใจราคามันเลยพูดตรงๆนะครับคือถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันจะอยู่ราคาไม่แพงมากนะครับปัจจุบันอาจจะประมาณ 4,500 หรือ 2,250 ทองซึ่งถ้า 2,250 ทองมันต้องลดอีกครึ่งหนึ่งอาจจะเหลือราคาถูกมากนะครับก็ไม่แน่ใจถ้าใครชอบลำนี้ก็ไปจัดเพราะว่าข้อดีของลำนี้คือมี missile 2 แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ 2 นะฮะส่วนรายละเอียดอื่นยังไม่ขอลงลึกนะครับใครชอบจัดไหมครับผมไม่เน้นละกันลำนี้ <laughs> ต่อมาเป็น KRI Raden Eddie Mata Dinata เจ้านี่เป็นฟรีเกตของอินโดนีเซียที่สามารถล่องหนได้ใน tier 2 นะครับซึ่งไม่ต้องบอกพูดถึงอาวุธแม่งโคตรเยอะเลย missile 2 ปืน 1 ตอร์ปิโด 2 เฮลิคอปเตอร์ 1 ปืน autogun อีก 2 แล้วก็มีระบบ Aster 15 ที่กันอย่างดีมีป้องกัน AA ให้ติดเองอีกป้อมหนึ่งซึ่งคุ้มครับถ้าใครไม่มีลำนี้ผมบอกเลยต้องมีเจ้านี่ค่าตัวไม่แพงครับ 5,000 ทอง 5,000 ทองลดเหลือ 2,500 ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อครับต่อมาเป็น RFBRK Admiral Penteleyev นะครับสำหรับผมบอกเลยว่าลำนี้เป็นขวัญใจเด็กๆค่ายแดงแน่นอนสำหรับเจ้านี่อาวุธเยอะ missile เยอะต่อ 1 ปืน 2 ปืนระเบิด 2 โอ้ผมบอกเลยว่าเป็นที่สุดของในบรรดา tier 2 มาก่อนนะฮะก่อนที่จะมีลำอื่นมาแทนที่ใครจะซื้อไม่ซื้อผมไม่รู้นะครับสำหรับเจ้านี่ 3,200 ทองลดเหลือแค่ 1,600 ทอง ใครไม่ซื้อผมซื้อครับ ซื้อไหมครับ ซื้อครับ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันต่อมาจบด้วยอีกลำหนึ่งนะครับ IT Caio Duilio นะครับ เป็นเรืออิตาลี เป็นเรือ Destroyer นะครับ ที่ผมบอกเลยว่าต้องมีทุกคนต้องมี เพราะว่าอะไรไหมครับ ปืน 3 กระบอกมันสามารถรีด damage ได้โคตรโกงเลยสำหรับลำนี้ ใครไม่มีผมบอกเลยต้องมีต้องซื้อครับ 3,200 ทองเท่านั้น ลดเหลือแค่ 1,600 ทอง ไปซื้อครับ ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับ ผมซื้อครับ พระเจ้ามาเล่นเรืออีกแล้วสำหรับ ROKS Sejong the Great Sejong the Great เป็น top เรือเลยนะครับ top destroyer มาก่อนใน tier 2เอาไปลงแข่งทัวร์นาเมนต์มาแล้วนะครับ ผมเคยเอาไปลงไปโดนมาแล้ว win มาแล้วนะครับ ซึ่งเจ้านี่เนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดา ราคาของมันไม่ไกลตัวมากครับ 4,500 ทอง ลดเหลือ 2,250 ทอง ใครไม่เอาไม่รู้แต่ผมเอาแน่นอนครับ ซื้อครับลำนี้ ต่อมาเป็น RF Novo Rossi สำหรับ Novo Rossi เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน multi docking ก็คือสามารถโจมตีได้แล้วก็ปล่อยเครื่องบินได้ เจ้านี่จะมี missile 2 ปืนระเบิด 2 เครื่องบินจู่โจม 1 เฮลิคอปเตอร์ 1 แล้วก็เครื่องบินขับไล่1นะครับ ปืนใหญ่อัตโนมัติที่ยิงให้เองอัตโนมัติแทบจะเดินเรือไปแล้วก็ยิงฟรีกันเลยทีเดียว Air Defense อีก 6 ป้อม ถามว่าเป็นพี่พี่ซื้อไหมครับ เป็นคุณคุณซื้อไหมครับ เป็นน้องน้องซื้อไหมครับ ซื้อครับ ผมซื้อแน่นอนครับฟันดบอ๋อยังไม่บอกราคาใช่ไหม5,000 ทอง เหลือ 2,500 ทองไปต่ำฮะลำสุดท้าย IT c a v u r หรือว่า IT c a v e r สำหรับเจ้าที่เป็นเรือสัญชาติอิตาลีอีกแล้วนะครับ ที่มีปืนที่เปลี่ยนได้ 2 กระบอก missile 1เครื่องบินจู่โจม 1 มีขับไล่1เฮลิคอปเตอร์ 1 Air Defense อีก 3 แล้วก็ autogun อีก 2 ใครไม่มีผมบอกว่าพลาดเลยเพราะว่าลำเนี้ยเคยเป็น meta มาก่อนสมัยก่อน ค่าตัวก็ไม่ได้แพงมาก 4,500 ทองเท่ากับว่าลดครึ่งหนึ่งเหลือ 2,250 ทอง ซื้อครับ ซื้อเลยลำสุดท้ายครับเป็น e x c a n o p a n นะครับสำหรับ RF Rune Project 903 ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ให้รับชมหรือว่าท่องเที่ยวแล้วนะครับในชีวิตจริงเจ้านี่เนี่ยเป็นซากอยู่ริมหาดหนึ่งนะครับของรัสเซีย เจ้านี่มี missile 3 burst ในเกมนะครับแล้วก็มีป้อมปืนที่ยิงจากตูดเนี่ยกับข้างหน้าเนี่ยเพื่อป้องกันเป็น Air Defense เนี่ยอย่างละป้อมถามว่าแรงไหมแรงมากนะครับสำหรับใครชอบเล่น RF Rune ตาคุณแล้วครับถึงเวลาตาคุณแล้วราคาของมัน 6,500 ทองจะลดเหลือ 3,250 ทอง ใครอยากได้ไม่เอาลำอื่นก็ได้ ลำนี้ก็ได้นะครับ ฟาร์มดีมากเลย ใครชอบก็จัดไป X c a n o Pan ในเกม Modern Warship สำหรับ tier 2 ลดราคาใน Modern Warship ที่มันจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบลำไหนก็ไปตำแต่ถ้าพี่บอลต้องเลือกสักลำหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาเล่นต่อเนี่ยถ้าเป็นเครื่องบินพี่บอลเลือกอาจจะเป็นลำไหนสักลำก็ได้เพราะดีทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเป็นผิวน้ำพี่บอลอาจจะเลือกไคโอลำดับที่1นะครับรองลงมาก็คือเป็นเรือของอินโดนะครับ เป็น KRI Raden Eddy Martadinata แล้วก็ต่อมาจูเจียงนะฮะ หมดไปกับ tier 2 ไปดู tier 3 กันต่อฮะ ไม่ให้เสียเวลาไปต่อเลย เพื่อนๆฟังอาจจะเร็วนะฮะ แต่ผมจะสรุปสั้นๆว่าถ้าผมชอบเรือไหน ผมจะบอกเรือนั้นดีจริงๆนะฮะ ถ้าไม่ดีไม่มา present ต่อนะครับ โอเค เพื่อเพื่อนจะได้ไม่เสียเงินไม่เสียเวลามาก แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเสียดายที่ซื้อเรือไปนะครับมาแล้วครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลากับผมบอลนะฮะ มาดูเรือ tier 3 ต่อเลยว่าเป็นเรืออะไร ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับเรือทอง tier 3ที่ผมจะแนะนำลำแรกที่จะลดราคาก็คือ USS Zumwalt DDG 1000 นะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยมีปืน 2 กระบอก missile 3 ไฮไลท์ของมันคือ missile 3 กับปืน 2 กระบอกและระบบล่องหนแล้วก็ความเร็วนะครับสำหรับเจ้านี่ได้ถือว่าเป็น เพชฌฆาตมาก่อนที่จะถูก nerf ในล่าสุด ไม่ได้ถูก nerf หรอกมีเรือที่ดีกว่าใช้คำนี้แล้วกันนะฮะเจ้านี่ราคา 1,000 ทอง ลดเหลือแค่ 5,000 ทองนะครับสำหรับเรือเริ่มต้นเจ้านี่มีความจำเป็นสูงมากเพราะว่ามือใหม่จะเล่นง่ายมากสำหรับ Zumwalt ลำนี้ซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อครับต่อมามาดู Destroyer ของรัสเซียบ้างครับ RF Project 2145 เป็นเรือพิฆาตนะครับเจ้านี่เป็นเรือพิฆาตที่มีปืนอยู่ด้านหลังของเรือนะครับเวลาเล่นเนี่ยจะซุ่มยิงง่ายมากเพราะว่ายิงเสร็จเดินหน้าเพิ่มความเร็วสูงจะทำให้สามารถหลบกระสุนหลบอะไรได้แถมท้ายเรือโผล่มาแค่นิดเดียวสำหรับ Project 2145 เป็นเรือที่สามารถโจมตีศัตรูได้โหดเหี้ยมมากแล้วมี skin ส่วนตัวที่สวยมากด้วยเช่นกันซึ่งใครชอบก็สามารถไปตามได้เลยสำหรับโปรเจกต์ RF 2145 เป็น Destroyer ที่มี 4 missile แล้วก็ปืนใหญ่ 2 กระบอกแถมระบบป้องกันเป็น S-400 อีก 2 อัน ราคาของเจ้านี่อยู่ที่ 25,000 ทองลดแล้วจะเหลือแค่ 12,500 ทอง ใครอยากจับต้องก็ไปลอง test drive ได้นะครับ ก็ซื้อไหมครับ ผมว่าก็ต้องสมควรซื้อเหมือนกันลำนี้เป็นลำที่ผมมั่นใจเลยว่าซื้อแล้วคุ้มแน่นอน ต่อมาเป็น RF Shark Bios Velikia นะครับหรือ Bios Velikia เนี่ยจะเป็น Peter the Great สำหรับเจ้านี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรือ cruiser ที่แทบจะทำ damage ได้แบบ1,000,000%เพราะว่าอาวุธของเขามีแบบ333เลยนะฮะ33มีอะไรบ้างไปดูกันฮะติดจรวดนะครับได้3 burst ปืนใหญ่ได้1กระบอกด้านท้ายปืนระเบิด3ป้อมรอบเรือตอร์ปิโดปล่อยด้านข้างอีก3 burst ถ้าปล่อยออกมาจะติดไอ้เจ้าสายนี้แล้วก็ระเบิดลงพอดีนะฮะ <laughs> เรือแตกนั่นเองโอเคเฮลิคอปเตอร์1แล้วก็ AA นะครับทั้งหมด6ป้อมเสียดายว่าเจ้านี่ไม่มี S-400 นะครับไม่งั้นแม่งโคตรอลังการงานสร้างเจ้านี่ราคา 1,100 ทองลดเหลือแค่ 5,500 ทองต่ำไหมฮะเป็นผมต่ำนะเรือดีจริงๆต่อมาเจ้าพ่อ USS Massachusetts BB 1012 นะครับเป็นเรือ Battleship ปัจจุบันเนี่ยที่มี missile 3 ปืนใหญ่ 2 นะครับปืนระเบิด 1 แล้วก็ต่อ 2 คืออาวุธเขาครบครันครบมือจริงๆฮะข้อเสียอย่างเดียวที่เขาเป็นคือเคลื่อนที่ได้ช้านะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมในการเล่นอยู่แต่อาจจะให้ไม่เห็นมากเพราะว่าทุกคนรู้ว่าถ้าแมสซามาเขาจะลุมแมสซาก่อนเลยเพราะปืนมันแรงเอาเป็นว่าเจ้านี่เนี่ยถามว่ายังเก่งแกร่งอยู่ไหมในบรรดาเรือทองก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับใครชอบก็ไปตามซะจากราคา 30,000 ทองเจ้านี่ลดเยอะสุดลดเหลือแค่ 15,000 ทองใครอยากได้ก็ไปตามเลยต่อมาเป็นเรือสัญชาติอเมริกา USS Missouri BB 63 ขวัญใจทุกคนนะฮะที่ไม่มีไอโอวาแต่มีเจ้านี่แทนกับเจ้านี่ผมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างแน่นอนว่าปืน 406 มม ของมันเนี่ยแจ่มแจ๋วมากเพราะโหลดเร็วนะครับ แล้วก็ missile เพิ่มมาเป็น3 burst ใครอยากได้ 16,000 ทองครับ ตรงนี้ลดเหลือแค่ 8,000 ทอง ใครอยากได้ไปจัดเลยสำหรับ USS Missouri ต่อมา ijn yamato นะฮะ ijn yamato เป็น best ปืนกลนะครับ เหมือนกับ tier 2จิวเจียงนั่นเอง best ปืนกลยิงปืนกลแรงมากนะครับสำหรับเจ้า 460 มม แรงจริงๆ เท่าเจ้านี่เนี่ยลดราคาก็คือจาก 14,000 เหลือแค่ 7,000 ทอง ใครจะไม่ซื้อไม่รู้นะ ผมซื้อนะ ซื้อไหมครับ ซื้อครับ ไปดูประเภทเรือบรรทุกเครื่องบินกันบ้าง อยากได้เรือบรรทุกเครื่องบินบอลเอาเรืออะไรดี 003 ฟูเจียน เจ้านี่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ดีไหมในบรรดา CV ทั้งหมดอาจจะดี แต่ก็ไม่ใช่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้ออันนี้อย่าเพิ่งซื้อครับ เก็บไว้อย่าไปซื้อมัน อย่าเพิ่งไปซื้อถือว่าขอเก็บเป็น คอลเลกชันสุดท้ายหรือว่า ลำสุดท้ายที่จะซื้อในบรรดาเรือทองดีกว่านะครับแต่ผมก็ห้ามใครไม่ได้ใครอยากลิอยากลองหรือว่าทองเหลือก็จัดไปนะฮะสำหรับฟูเจียน 03 นั่นเอง ต่อมาเป็นเรือดำน้ำลูกรักที่ผมเคยเติมประมาณแพ็คประมาณ 2-3 พันนะฮะสำหรับ CN Type 100แต่ก่อนยังชอบอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะไม่ได้ค่อยได้จับลูกรักเลยสำหรับ CN Type 100เนี่ยจะถูกขายในราคา 18,000 ทองนะฮะ แต่ลดมาแล้วก็จะเหลือ 9,000 ทอง missile หัวรบแบบฝูงของเขายังใช้งานได้ดีอยู่นะฮะ แล้วก็บวกกับ missile ที่เหลือของเขาบอกเลยว่า best มาก แต่ก่อนต่อแค่ 1 ตอนะฮะ ตอนนี้ buff ต่อเป็น 2 ลูก ผมบอกเลยว่าแจ่มแจ๋ว ใครไม่มีผมต้องมีครับลำนี้ ต่อมา 2 แพ็กเกจสุดท้ายก็คือ Assault Carrier 2 ลำนี้นะครับ CN Type 004 กับ JS Suiyaku พี่บอลลำไหนดีครับ ชอบลำไหนซื้อลำนั้นเลยครับ ดีพอๆกัน อยู่ที่คุณชอบว่าคุณชอบปืนระเบิดหรือว่าคุณชอบเป็น missile นะฮะ แล้วก็คุณชอบใช้ฮอ2หรือว่าฮอ1เท่านั้นเองนะฮะสำหรับ2อันนี้ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมาก ใครชอบลำไหนก็ใช้ลำนั้นสำหรับผมผมชอบทั้ง2ลำ แต่ผมชอบใช้ซุยคาคุมากกว่า <laughs> อันนี้คือความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบลำไหนก็ซื้อลำนั้น อ่ะ มาถึงเวลาแนะนำตัวเรื่องเรือแล้วนะครับ เรือ 3 ลำซุยคาคุ 04 กับ 03 เลือกลำไหนดี ถ้าเป็นผมเองผมเลือกซุยคาคุก่อนนะครับ เพราะผมชอบ missile ที่ยิงได้ระยะไกล แต่ 04 ตอนนี้ก็มี PKXB เข้ามาช่วยแล้วนะครับทำให้ยิงไกลได้เหมือนกัน ถามว่าต่างคนต่างดีไหมต่างดีครับ อยู่ที่สัญชาติแล้วว่าคุณชอบสัญชาติจีนหรือว่าญี่ปุ่นเท่านั้นเอง อันนี้แค่จุดคาใจเล็กๆเท่านั้นครับ เรือดำน้ำคงให้เลือกใครไม่ได้เพราะว่ามีลำเดียวนะในบรรดาเรือทอง ก็เซียนไทยร้อยครับ ถ้าชอบก็จัดไป ต่อมาเป็นเรือทองประจันบาน 3 ลำก็คือ USS Massachusetts USS Missouri แล้วก็ ijn yamato เลือกสัญชาติอะไรผมทิ้งท้ายเป็นแบบนี้ละกัน ถ้า PVP เนี่ยเป็น Massachusetts กับ Missouri ครับ Missouri นี่ถือว่า the best เลยนะครับ ถ้าท้าไวฟาร์มอย่างเดียวก็ yamato ได้นะครับ ส่วน cruiser ก็ต้องยกให้เขาครับ มีลำเดียวเนาะ RF ทาร์คปีออสเวลิเคียนั่นเอง และต่อมาในบรรดา Destroyer ที่มีนะครับ ก็คือ Project 2145 มันก็คงเป็นลำเดียวแหละที่เป็น Destroyer อยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> อ๋อมีอีกลำหนึ่งสิซัมวอลนะครับ พี่บอลสำหรับซัมวอลกับ Project 2145 เล่นอะไรดี ผมแนะนำ Project 2145 นะครับ แต่ราคามันห่างกันเกินนะ ถ้างบประหยัดก็ซัมวอลก็ได้นะ Destroyer นะครับมี 2 ลำนะครับ Project 2145 กับซัมวอลถ้าเลือกลำไหนผมเลือกสักลำหนึ่งก็คือชุดเริ่มต้นก็คงต้องเป็นซัมวอลแต่ถ้ามีทองเหลือจริงๆนะฮะก็อยากให้เป็น
1 232145 นะครับแต่เจ้าซัมวอลจะรีด damage ได้ดีกว่าแต่ซัมวอลเนี่ยสู้ระบบป้องกันของเจ้า 2145 ไม่ได้นะครับไม่แน่ใครชอบซัมวอลอาจจะเปลี่ยนใจเอาทองมาซื้อ 2145 เลยก็ได้เป็นไงนี่ก็จบกันไปสำหรับการแนะนำเรือทองทั้งหมดที่ลดราคาอยู่ตอนนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็น CV ก็มีให้เลือกแค่2ลำเลือกเลยซ้ายขวาก็ได้ชอบทั้ง2ลำนะครับส่วนประจันบานนะครับเน้นใช้งานจริงก็ missouri กับแมสซาชูเซตส์นะครับที่ได้ใช้แน่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ destroyer เนี่ยถ้าเป็นซัมวอลก็2145 อยู่ที่ทุนนะฮะดีทั้งคู่ตอนนี้อยู่ที่ทุนอย่างเดียวส่วน เรือ cruiser ก็คงต้องแนะนำเป็น Peter the Great นะครับโอเป็นว่าถ้าพี่บอลมีเงินสัก 20,000 ทองพี่บอลจะซื้ออะไรพี่บอลจะซื้อ2เรือครับจะซื้อ1จะซื้ออาจจะซื้อซัมวอลกับปีเตอร์นะฮะจะได้ 20,000 ทองพอดีหรือว่าเลยไม่มากนะครับแต่ถ้าอยากแบบดาวเด่นดังเลยเนี่ยอาจจะเป็น 2145 นะครับหรือไม่ก็เรือบรรทุกเครื่องบินส่วนเรือประจันบานเนี่ยผมไม่ซื้อเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ทางครับมันช้าไม่ทันใจได้ไม่ทันได้กินเล่นแล้วไม่สะใจพอนะฮะนะ สำหรับกิจกรรมนี้ Bon Ball ก็บอกไปแล้วนะฮะว่าทำยังไงบ้างก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe สรุปเรื่องเรือให้ฟังแบบรวบรัดนะฮะในการซื้อแบบข้ามไปเลย Fast and Travel ไปเลยในเรื่องของบทสรุปนะฮะได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ผมก็บอกเลยว่าผมก็พยายามจะทันให้เข้าใจง่ายที่สุดแหละเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาในการคิดวิเคราะห์นะฮะหรือว่าถ้าสงสัยเรื่องไหนก็แค่กดไปดูคลิปเก่าของ Bon Ball นะครับก็จะเห็นเลยว่าเรือต่างๆที่ Bon Ball เล่นเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ทุกคนอย่าลืมนะฮะยังมีกิจกรรมสุ่มลาย skin นะครับหลังจบคลิปเพื่อนๆกดไปที่ลิงก์ bio ลิงก์ของผมรูปตัวการ์ตูนนะฮะผู้หญิงนะแล้วกดเข้าไปกดสุ่มกิจกรรมอันแรกแล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็รอประกาศผลวันที่29หรือว่า30อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเท่านี้แล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนสวัสดีครับ